สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับช่องดั้มดินฟินเว่อร์ครับผมแต่ไม่ได้พามาดูรถดัมนะครับพี่น้องดูพามาดูน้ำ อยู่กับผมครับ ในหนุ่มเช่นเคย ผมอยู่ที่ถนนเอ่อ อยุธอยุธยาอ่างทองสายในครับ พามาดูสถานการณ์น้ำนะพี่น้องนะ แถบนี้นะพี่น้องหลังหลังบ้านเรือนเนี่ยนี่ครับ แม่น้ำเจ้าพระยา
น้ำข้าม
ตอนนี้ ทางด้านอบตทางด้านเทศบาลทางด้านอำเภอนี่ครับอยู่หน้าการ ที่ว่าการอำเภอป่าโมกครับ โอ้ยดูสถานการณ์น้ำนี่พี่น้องด้านหลังอำเภอนี่เป็น
ไปดับไปได้หนูคนดี โอ้โห
ดูด้านหน้านี่ครับ อ้าวดับไปแล้วอปพลไม่มีไม่มาช่วยกันเลยนี่ครับนี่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 ใจเย็นโอ้โหนี่พี่น้อง นี่ครับอยู่กับสมาคมกู้ภัยจังหวัดอ่างทองครับพี่น้องนี่ด้านหลังนี่เป็น แม่น้ำเจ้าพระยานะครับนี่ ก็ คันดินนี่อยู่ประมาณหนึ่งเมตรครับหนึ่งเมตร
ต่อข้าม
จ่อข้ามแน่นอนนะพี่น้องเป็นบางช่วงบางตอน นี่ครับ ด้านหลังเรานะด้านซ้ายมือนี่ฝั่งโน้นเป็นตลาดป่าโมกนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเรานี่เป็น สี่แยกป่าโมกฮะที่ตรงไปจะเป็นอ่างทอง เลี้ยวขวาจะเป็น ออกสายเอเชียตรงอำเภอบางปะหันครับ สถานการณ์ตอนนี้ น่าจะเป็นทีมงานจ้อนเทอร์โบมั้งครับเนี่ยที่เอา ดินขี้เลนมาทำคันไว้เนี่ย แจ๋วเลยครับ ดูครับพี่น้องดู โอ้ยลำบากครับ อ่างทอง
นี่ก็ข้ามเลย
ป่าโมกลำบากครับ นี่ก็จะข้ามแล้วครับนี่เหลืออีกประมาณคืบเดียวครับนี่ ไปไปต่อพี่น้องแล้วตรงไหนถนนพังวะ
นู่นนานาปั๊มฝั่งโน้น
อ่า
ลงเดินไหมลงเดินเท้าอ่ะ
สงสัยต้องเดินวะ
ข้ามฝั่งได้ดีกว่าข้ามเลย
ข้ามข้ามข้าม อ่าเดี๋ยวผมพาไปชมครับนี่
ยังไม่ใช่ขี่ลงไปรูเลย เหี้ย
นี่ครับพี่น้อง
เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวคือข้างล่างมันเป็นโพรงเยอะ
เดี๋ยวผมพาไปชมถอดรองเท้าเลยครับนี่ นี่ ตรงนี้อยู่ตรงช่วง ปั๊มอ่างทองนะพี่น้องเอ้ยปั๊มปตทนะพี่น้องนะ ถนนสุดครับน้ำไหลข้ามฝั่งแล้วก็ถนนสุด อันตรายครับอันตรายนู่นก็มีน้ำ เซาะคันออกมาแล้วครับนี่ ล้นแล้วนะพี่น้องนะ ถ้าไม่มีการอุดกั้นนี่เห็นไหมครับนะ ชัดไหมชัดไหมทำไมชัดเดี๋ยวผมจะเดินไปดูอะ พังไหมแจ็ค
ตรงนี้พังเยอะ
อ้าว แม่หันไปหันมา นี่ครับนี่ก็พังครับจุดหนึ่ง ล้น แม่ เจอรถสวยๆงามๆหล่อๆทั้งนั้นเลยพี่น้องนะ วันนี้ไม่ต้องมาดูดินถมแล้วมาดู น้ำกันดีกว่า
ตรงนี้เข้าได้เลยว่ะเข้าไปตรงนี้ได้ได้
โอ้โหนี่พี่น้อง ตรงหน้าปั๊มมอเตอร์ท ก่อนถึงสี่แยก ป่าโมกนะพี่น้องนะ โอ้โหสถานการณ์ แจ็คนี่มันไปทุ่งไหนเนี่ย ทุ่ง ทุ่งมันม้า ทับน้ำ
ใช่ใช่ครับน้ำ
ทางด้านนี้ไปหลังไปอำเภอบางปะหันนะครับนี่
มุงวัดบางมุง
เออวัด
วัดศรีวัง
อ๋อใช่วัดศรีพระวังใช่ใช่ใช่บัลลี่อะบัลลี่
รีบเตรียมรับน้ำ
บัลลี่เตรียมรับน้ำได้เลย ดูครับนี่ อันตรายมากครับพี่น้อง ยุบไปเลยครับถนน แล้วตรงนี้เป็นโพรงไหม แจ็คเป็นโพรงเข้าไปไหม โอ้ เนี่ยพี่น้องนะ อยู่ตรงบริเวณหน้า ปั๊มมอเตอร์ทครับก่อนถึงสี่แยกป่าโมก นี่ก็เป็นรถของทางราชการครับในส่วนของการอุดน้ำมาซ่อมแซมคันดิน เห็นไหมพี่น้อง อ่านั่นแหละครับตรงที่มีน้ำล้นคันพังเขาก็จะ จัดการเลยครับเหตุ ด่วน
ข้างล่างมันเป็นทางเนี้ย ทางก็ไหลเรื่อย
แล้วมันก็จะมีน้ำเหนือไหลมาเรื่อยๆนะพี่น้องนะ
เราจะวนออกซ้ายไปทางนู้นเนี่ย
เอาไป ไปเดี๋ยวผมพาไปชมจุดอื่น
ไม่ใช่ละครับ
ตอนนี้ก็ รถสัญจรก็ยังไม่มีการปิดถนนนะครับ
เหลือหนึ่งช่องจราจร
ยังยังยังพอที่จะให้ วิ่งกันได้นะครับเพราะว่ามันมันเป็นเส้นทางหลักนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ หกโมงกว่า อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกที่หนึ่ง ไปเรื่อยๆกันครับวันนี้จะพามาเที่ยว อ่าเดี๋ยวพักสักครู่ครับเดี๋ยวค่อยไปชมกันต่อนะพี่น้องนะ
แค่ยาง
นี่ครับอีกช่วงหนึ่งนี่ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งนะครับนี่ นี่ สุดยอดครับภาพนี้ สุดยอดจริงๆครับนี่หน่วยซ่อมแซมฮะผมก็เรียกไม่ถูกนะแต่รับผิดชอบหน้าที่ไปเลย เจ้าที่แขวงการทางครับ สแตนบายไว้เลยครับนี่ โอ้นี่น้ำผุดนี่ นี่พี่น้องเห็นไหมครับนี่ น้ำผุดนั่น ขึ้นมาใต้พื้น อะไรของมันนะ เอานี่ก็ออกมาอีกหนึ่งจุดนะพี่น้องนี่ โอ้ย เอาเดี๋ยวไปต่อครับ นี่ใกล้ถึงสี่แยกแล้วครับเดี๋ยวพาไปดูอีกจุดหนึ่ง เอา มาเมื่อเมื่อกี้นี้เป็นสี่แยกนะครับนี่ผมเลี้ยวซ้ายเข้ามาเพื่อจะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาอำเภอป่าโมกนะพี่น้อง นี่ก่อนข้ามครับ คันนี้คันดินที่ พี่น้องเห็นเนี่ย สูงประมาณเมตรยี่สิบ โน่นครับดูความเดือดร้อนของ ชาวบ้านนะ อ่าเดี๋ยวผมพาลงไปเดินดูครับ น่าดูครับนั่น กั้นดินกันน่าดูเลยครับเอากระสอบทรายมากั้นกัน นี่ถ้าไม่ได้คันนี้นะครับพี่น้องเส้นทางคมนาคมของ ของ จากทางสุพรรณป่าโมก ที่จะไปออกสายเอเชียนี่ไปไม่ได้แน่นอนครับ ท่วมแน่นอน ไปได้สัญจรแต่รถใหญ่ครับสิบล้อ ดูครับนั่น เอาเดี๋ยวเราพา ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวไปดูน้ำ ในแม่น้ำกัน อันนี้ก็เป็นรถของ ชาวบ้านนะครับที่อยู่บริเวณนี้ จอดไม่ได้ครับข้างล่าง เดือดร้อนกันไม่ทั่วครับไม่ว่าจะเป็น อำเภอบางบานผักไห่เสนา ป่าโมก แล้วก็อำเภอข้างเคียงครับ โอ้โหนู่นข้างล่างเขาบล็อกกันนู่นพี่น้อง น่าจะขี้ดิน ก็ ถามว่า ขึ้นสูงไหม แหมมันชะลอไม่ได้เนาะ
ล้อตอน
เออมันจะมี barrier นะพี่น้องนะตรงตรงตรงที่คันน้ำเนี่ยมันจะมี barrier ที่เขาสร้างขึ้นมาประมาณ
เดี๋ยวลงลงไปดูเลย
เมตรหนึ่งอ่าเดี๋ยวผมพาลงไปดู นะ เดี๋ยวผมพาลงไปครับ เอาพี่น้อง นี่ครับผมพามาชม น้ำบริเวณใต้สะพานนะครับนี่สะพานป่าโมกนะครับ ดูความเร็วของน้ำครับนี่ เห็นไหมครับผักปอด ไปเร็วมากครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นที่เราไปถ่ายทำทีแรกนะครับที่เราไปอัดทีแรก ฝั่งทางด้านหน้าอำเภอนะครับอยู่ตรงนู้น นี่ล่องล่องใต้ไปก็จะเข้า เอ่ออยุธยาแล้วครับนี่ ไหน หนึ่งศอกครับนี่ หนึ่งศอกนะ หนึ่งศอกจะขึ้นถึง barrier แล้วครับนี่จะล้น barrier แล้ว แต่บางครั้งมันก็มีเป็นบางช่วงนะครับที่ที่เขา เว้นช่อง barrier ไว้นะครับแล้วเขาก็จะเอาถุง big bag มา อุดไว้นะครับ โอ้น้ำแรงมาก แล้วทางด้านไกลๆนู่นนะพี่น้อง ด้านไกลๆนู่นครับนู่น ก็จะเป็นบรรดาพี่น้องเรือโยงครับ ที่ลอดใต้สะพานไม่ได้นะครับเพราะมันสูง อย่างเมื่อวานนี้ก็มีข่าวครับที่ออก ข่าวทีวีครับเมื่อวานนี้ผมได้ดูอยู่ว่า ลอดใต้สะพานแล้ว ตรงบริเวณ ที่เขาอาศัยกันนะครับไปไปคลูดอยู่ใต้ท้องสะพานนะครับพังหมดเลย ทางที่ดีก็คือต้องหยุดการสัญจรทางน้ำครับเพราะน้ำแรงมากนะพี่น้อง
ถ่วงแล้วถ่วง ถ่วง
ผมสงสาร พี่น้องทางด้าน
ถ้าโดดลงนี่นะ
แถบใต้จังเลยครับ แถบใต้ก็จะมีอำเภออะไรมั่ง มีอำเภออะไรมั่งเนี่ยที่ล่องไปเนี่ยบางปะอินเสนา บางบาน
บาน
อ่า
บานยุทธยา
ยุทธยาเกาะเมืองยุทธยา เกาะเมืองวันนี้น้องชายผมก็เข้าไปรับงานในเกาะเมืองนะครับก็ เหลืออีกไม่ถึงเมตรแล้วล่ะ
เอาของเมืองแน่นอน
เข้าเกาะเมืองแน่นอนครับยุทธยาผม
ฝั่งหน้าโรงพยาบาลนะ
ประเมิน สถานการณ์ไว้ โอ้โหความเร็วของน้ำนี่โคตรแรงเลยพี่น้อง
ไหนสักร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ
<laughs> ดูในกล้องอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ
แล้วแบบนี้ของกั้นยังอยู่เลยนะ
ไหน
เขาปล่อยท่วมทุ่งบ้านเรา เขาพังเข้าตรงนู้นไงตรงนู้นเขื่อนยังไม่เสร็จ
ก็ ก็ไม่รู้อ่ะ
เขื่อนยังไม่เสร็จเลยตรงนี้พังที่พังเข้า
มันมัน
เห็นว่าตรงที่มีปั้นจันต่ออ่ะเออเขื่อนยังไม่เสร็จ
ไหนนั่นอ่ะ
อ่าใช่เขื่อนยังไม่เสร็จ
อ๋อที่น้ำมันพังเข้านะ
เออ สั่นปล่อยทิ้ง
อ๋อตรงตรงนี้มีเห็นไหมครับนี่จะมีปั้นจันตั้งซ้ายขวานี่ มันเป็นประตูประตูน้ำป่ะ
ไม่รู้
เขาเรียกประตูน้ำป่ะวะ แต่ยังทำไม่เสร็จเนาะ
เหมือนคันกั้นน้ำ
คันกั้นน้ำเหรอ
คันกั้นน้ำมันยังไม่เสร็จ
อ๋อทำ barrier เนี่ยเหรอ
ใช่
อ๋อ แต่ยังก่อสร้างไม่เสร็จครับน้ำเลยเข้าทะลักข้ามไปฝั่งโน้นนะพี่น้อง ช่วงที่เราไป ไปดูต้นคลิปอะ โอ้แต่เพราะผมนี่ โอ้โหนี่น้ำวนนี่พี่น้องนี่ แรงมาก
เอาไปบางแก้วไว้ล่ะ
เอาเดี๋ยวเรา
ไปดูบางแก้ววะ
พักกันสักครู่ครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวมีอะไรเด็ดๆเปลี่ยนที่เดี๋ยวผมพาไปใหม่โอเคครับสวัสดีครับฝากติดตามฝากกดไลค์ด้วยครับผม